มนะคะว้าวหวไคนคะ่ะออ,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 อาสวยด้วยนะคะ อีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะจะมาเล่นปวยไอคอนบาซ่านะคะ <Yeah. S 1> นี่ก็เป็นไอดีหลักของเจนนะคะ <Yeah. S 1> แล้วก็นี่ตัวสำรองนะคะตัวสำรองไอคอนเนี่ยเดี๋ยวเจนจะเปลี่ยนลงครึ่งหลังให้หมดเลยค่ะ <Yeah. S 1> พร้อมแล้วนะคะ <Yeah. S 1> เดี๋ยวเราไปสุ่มลงแรงกันเลยค่ะ <Yeah. S 1> กดแล้วนะคะ <Yeah. S 1> เดี๋ยวรอจับคู่แป๊บหนึ่งนะคะ เข้าไปสองบ้างนะคะว,ว้าวคุ่อคอนคะ่ะมีไอค,คอนใหม่ด้วยนะคะนี่เฟรานคะ่ะแล้วก็มีพี่เนม,มาพี่กากา้าโอเคไปลุยกันเลยคะ่ะมาดูนะคะว่าเฟรานเจอกับเฟรรานจะเป็นยังไงมาแล้วคะ่ะ เป็นเจนได้เริ่มเคลียบอลก่อนนะคะบุกจากซ้ายไปขวาปึบโอ้ยมาสิ แรงมากเลยนะคะมาครับชื้ขอคืนโกไปก่อนเสร็จเกมขึ้นมาใหม่ค่ะเจมจะค่อยๆต่อบอลสั้นขึ้นมานะคะเอ่อ เห็นช่องเราให้เปิดมะเฮ้ยเปิดไม่สวยเลยนะคะอ,อืเอาชัวร์ค่ะเหมือนเดิมค่ะเล่นบอลสัน้นจ่ายตามช่องตามสไตล์บาซ่าเลยนะคะ รีบเขียให้ไหวเลยคะ่ะเอาเอ,าเอาพี่คารวิ่งเลยบอลค่ะอะไรคะเนี่ย นะเอโต้เอโต้ยังไงจ่ายบอลเสียโดสนสวนกลับแล้วคราวนี้เอาโดนพี่เนหลอกนะคะเคลียร์ดีกว่าคะ่ะ ยังไงกยง็ยังเอ๊เอ้ยเฟรราสมดุลยังดีนะคะเกือบไปแล้วมาลองโยนไปให้เอโต้บ้าง <cond ition ing> แบบนี้เอโต้วิ่งเหนื่อยฟรีเลยค่ะ เกมครึ่งแรกค่อนข้างอึดอัดอยู่พอสมควรเลยนะคะพลาดไม่ได้นะคะเจนอยากกลับไปอยู่แล้งพันสี่เหมือนเดิมคะ่ะหมดเวลาการในฐานครึ่งแรกคะ่ะเดี๋ยวเราไปต่อครึ่งหลังเลยนะคะ ปิกเก,กดเ้ดักได้ปึ๊บชาบี้ออกข้างไปก่อนอันบา้าให้มาที่พี่เนเมซซี่ดึงจังหวะลอเฟลานวิ่งมานะคะ <c oughs> นะคะชวนป๊าื้าค่ะเ <c oughs> มื่อกี้เกือบจะโดนตีเสมอเลยนะคะ ก็กอย่างนะคะ is, please, อันบาให้มาที่อินิสตาพี่เนฝั่งตรงข้ามดักได้ค่ะพี่เน่เขาวิ่งไปแล้วไปเก้เก็บเรียบยกข้ามมา ชวับคืนไปก่อนเพื่อความชัวร์ค่ะอินิสตาโดนสไลด์ได้ฟาวนะคะ okay. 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 เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวสำรองกันบ้างนะคะ เวอร์โงเอาสิโก้แล้วก็มาลาโดน่าไปต่อกอันเลยค่ะมาแล้วมาอื้เกือบยังได้นะคะ บอลอยู Russia, ่ท <Burn. S 1> ี่เนมามาลาดน่าให้ตามช่องไปค่ะปึ๊บปึ๊บนิ่ม ต่อกันค่ะปึ๊บนนไม่ไม่ไม่ให้ผ่านนะคะอันบาให้มาที่เดกโก เนม่า ะคะแปบ๊บหนึ่งนะคะอ่ะมาแล้วเมื่อกี้เฮ้ยเมื่อกี้มันไปหน่อยนะคะลุดนอะมาลุ้นอ้าเมื่อกี้นะ,น,น,นะคะเจนเชียร์มันไปหน่อยสายไปโดนมือไปโดนสายจอหลุดเลยค่ะค่ะเมื่อกี้น,นะคะเจนก็ชนะไปนะคะ เจนนําอยู่2ประตูต่อ0ูนย์แล้วเขาก็กดออกไปค่ะค่ะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย